ชีวิตดีๆแบบบัลแกเรียคือ
กินดี ออกกำลังกายชีวิตดี
อร่อยดีมีประโยชน์
ช่องเล็กๆนี้เป็นเหมือนประตูติดต่อระหว่าง ดี แท็ก กับลูกค้าค่ะ
ชอบงานบริการค่ะ พยายามดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด รู้สึกไม่ดีเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะวันนั้นคนในศูนย์บริการเราเยอะมาก มีลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกับว่าเขาก็พูดมาว่าเออเนี่ยเขามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้นะ พอเราตอบคำถามไปเราก็รู้สึกว่า เออเราพูดจาไม่ค่อยดี พี่เขาก็เหมือนหงุดหงิดแล้วก็เดินออกไปเลย ถ้ามีโอกาสจริงๆ อยากจะขอโทษพี่เขานะคะเพราะรู้สึกเสียใจมาก ขอโทษนะคะ ที่หนูทำกิริยาไม่สุภาพ ขอแก้ตัวใหม่โอกาสหน้านะคะ
เมื่อก่อนอาการคันหนังศีรษะคอยขัดจังหวะตลอด
ใหม่แพนทีนเพื่อหนังศีรษะสุขภาพดี บำรุงและคืนความชุ่มชื่นให้หนังศีรษะ ช่วยลดสาเหตุอาการคัน ให้ผมคุณสวยมั่นใจ เผยสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในคุณแพนทีน
พ่อครับ
แปลกใจไหมครับ แฟบใหม่กลิ่นหอมมะลิ ความหอมสะอาดที่คุณต้องแปลกใจ เพื่อบอกรักพ่อได้พิเศษยิ่งขึ้นในวันพ่อปีนี้
เราให้หมูมาพูดโปรโมชั่นใหม่ให้คุณฟัง
ตัวนี้ท่าทางจะพูดได้ ไม่พูด
มันไม่ยอมพูดแฮะ
ผมพูดเองดีกว่าครับ ค่าโทรอุดอูดครั้งละหนึ่งบาททุกเครือข่าย นาน สิบเจ็ด ชั่วโมง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
แฮปปี้จากดีแท็ก
ไม่พูดแล้ว
ความสนุกไม่มีวันหมดไปจากโลก อยู่ได้นานก็สนุกได้นาน เครื่องดื่มแห้ง
ใหม่ Carol Herbal Essence Citrus Lift ที่มีส่วนผสมเพื่อการบำรุงมากขึ้นถึง สี่ เท่า พร้อมคุณค่าของสารสกัดจากส้ม ให้เส้นผมหอม สดชื่น สวยเป็นเงางาม ผมสวยเป็นเงางาม จนใครก็เห็นความแตกต่าง ใหม่ Carol Herbal Essence สูตรสารสกัดส้ม
English on Tour.